สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนอยู่ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มค่ะ ที่ลาดหลุมแก้วนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เดินเข้ามาบอกเลยว่าบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้เดินเข้ามาเจอน้องควายนะคะ น้องเต่านะคะ น้องกระต่าย น้องนกกระจอกเทศอู้เยอะมากเลยทุกคนแล้วประเด็นก็คือ เดินเข้ามาหาที่กินข้าวนะเขาจะมีความเป็นแบบธรรมชาติแบบนี้เลยทุกคนค่ะ แบบนี้แล้วก็จะมีซุ้มที่เป็นแบบซุ้ม private นะคะ เป็นแต่ละซุ้มริมน้ำตรงนี้ก็มี แล้วนั่นก็คือบ้านนั่นน่ะนั่งพื้นไม่ได้เพราะว่าคุณตาผ่าสะโพกมาไงก็เลยต้องหาที่แบบนั่งห้อยขา ก็มาเจอตรงนี้ จะเป็นความแบบศาลาส่วนตัวทุกคน นี่เลย feel นี้เรามาได้ตรงนี้เลยทุกคนค่ะ ตรงนี้เป็นศาลาตรงนี้ มีความแบบเป็นกระท่อมนะ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าเลือกโต๊ะเสร็จนะคะ เราก็จะมีเหมือนเมนูอาหารนะ เราก็จดเมนูอาหาร แล้วก็เอาไปยื่นให้ตรงเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ ดูตรงศาลาตรงนี้ทุกคน ชอบ feel มากเลยอ่ะ เออ ปิ่นฟ้าฟาร์ม นี่เพิ่ง search เจอนะ แล้วคือเด็กๆอะอยากมาคาเฟ่ที่มีสัตว์ไงแนนก็ดูมีสัตว์ที่นี่มีสัตว์เยอะมากเลย แต่เดี๋ยวว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะ ไปสั่งอาหารก่อนดูดิ วิวทุ่งนาแบบฟินเวอร์ทุกคนค่ะปิ่นฟ้าฟาร์ม แล้วตรงนี้มันเป็นแบบนี้ จะไปสั่งอาหารแต่ก็ยังแบบ ชื่นชมอยู่กับธรรมชาติอยู่ ตรงนู้นก็มีทางเดินไปอีกนะน่ะ เออ เพิ่งค้นพบทุกคน แต่เขาก็มีมาหลายปีแล้วนะเนี่ย ดูอันนี้เป็นอุปกรณ์การเกษตร แล้วก็มีแบบ ความเขาเรียกอะไรผักสวนครัวขายด้วยนะเมื่อกี้ เออ ดูดิ เลิศ ได้ยินเสียงสัตว์ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ไปดูก่อน ตรงนี้เราจะเข้าสู่
ก็ไปใช้สิ่งว่า
มีอะไรกินบ้างเด็กๆ อันนี้เรากำลังเลือกเมนูกันอยู่นะคะ
หมูนะ
ตรงนี้ได้ มีสเต็กอะไรบ้าง
หมู เล็กปลา
มีนักเก็ต ไก่ทอดเกลือ เออสเต็กปลา สเต็กปลา อ๋อ นี่มันชี fish fish stick ไม่ใช่สเต็ก fish stick มันเป็นแบบแท่งๆ
อ่ะนี่
เดี๋ยวนะ ชมก่อน อ๋อ พี่ลียาทำอะไร เดี๋ยวไปดูพี่ลียา ให้คุณพ่อเขาสั่งก่อน ตรงนี้ก็จะมีความแบบบันไดลงตรงนี้ นี่ โอ้ เลิศ
อันนี้
นี่พี่ลียาทำอะไรอยู่คะ
อันนี้คือสาระส่วนตัวของเราเลยนะคะ
ศาลาส่วนตัวของเราเลยค่ะ ชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีพัดลมด้วยนะทุกคน
เนี่ยแล้วก็มันมีทางเชื่อมด้วยนะคะ
อะไรนะคะ
ทางเชื่อมไปหาสัตว์ก็มี
ใช่ทาง
แล้วแบบมีน้องควายไก่นกกระจอกเทศแพะ
อืมอืม ที่มาเห็นเมื่อกี้มีแพะด้วยเหรอคะ
เออ แพะด้วยค่ะแพะแพะอยู่ข้างหน้าเลยตรงลานจอดรถ
ว้าว จ้ะแล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็มี มีปลา มีกระต่าย มีแมว แมวที่แมวแมวที่มันเดินเพ่นพ่านไปมา
ฮัลโหลมีแมวด้วย
แล้วก็
เด็กๆชอบแมว แล้วอะไรอีกคะ
มีอีกเยอะเลยหนูจำไม่ได้อะมีเยอะจนหนูจำไม่ได้
ใช่ แล้วก็เขาก็จะมีแบบให้อาหารสัตว์ด้วยเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวแม่พาไปให้อาหารสัตว์นะ
มันมีมากกว่าสวนสัตว์บางที่ตรงเนี้ยที่รู้จริงๆคือมีปลาแน่ๆเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็มีปลาด้วย
เดี๋ยวสั่งแล้วดิ
นี่อาดามาเร็ว
สั่งสั่ง
นี่แล้วศาลาเรานะ กระท่อมเราเนี่ยอยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ
ปลา
ทุกคน
ปลา
มีปลาเยอะมากเลย
ปลาอะไร
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าปลาอะไร
ปากใหญ่ๆปากใหญ่ๆ
ใช่
ปากแบนๆใหญ่ๆ
ชอบมากทุกคนบรรยากาศดีเหมาะแก่การพักผ่อนมากมาย private สุดๆตรงนู้นก็เป็นแบบความซุ้มริมน้ำนะ นั่งแบบ feel feel แบบฟินฟินทุกคนแล้วเนี่ยมีแบบที่นอนตรงนี้ด้วยเลยนะแล้วเขาก็จะเปิดเพลงแบบเป็นความเพลงลูกทุ่ง
พ่อแม่จ๋าแม่ดูปลาสิ
ปลาเยอะมากอุ้ยปลาปลาปลาตะเพียนไหม ปลาอะไรอ่ะมีหลายปลามากทุกคน นี่เลยบรรยากาศรอบๆนี่เลยตรงนี้แล้วที่นี่สะพานตรงนี้เราสามารถที่จะเดินได้นะแล้วก็ ข้ามไปตรงนู้นดูดีมากเลยอ่ะ คือธรรมชาติอะบอกเลยว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากเดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนนะ พ่อนั่งตรงนี้ได้พ่อ พ่อเป็นไงบ้างบอกท่านผู้ชมสิ
โอ้เป็น number one
นะบัว
very good.
โอเค
อาซี่หนูเก็บอาหารปลาตกเลย
ไป
นี่หนูเก็บอาหารปลาตกเลยนะ
แล้ววิธีการสั่งอาหารนะคะเราเขาก็จะมีเมนูมาให้นะแล้วก็มีอันนี้เขียนเลขโต๊ะมานี่นะนั่งโต๊ะห้าสิบเอ็ดนะคะที่เป็นซุ้มตรงนี้
มีใบหวยด้วย
<laughs> ใช่แล้วเราก็เลือกรายการอาหารนะคะแล้วก็จดรายการอาหารใช่ไหมแล้วก็เรารับเครื่องดื่มน้ำแล้วก็สำหรับอาหารเดี๋ยวเขามาส่งที่โต๊ะอ๋อมันมีพวกยำอันนี้ด้วยแม่ไม่เห็นน่ะ
อันนี้เขาใช้ยี่ห้ออะไรทำไมมันดีเนี่ย
มียงมียำมีบุฟเฟ่ต์ตรงสเต๊ะอะไรด้วยเออว่าไปตรงนี้เลย
ปากแก้วใช้ยี่ห้ออะไร
ก็จะมีอาหารราคาก็คือ
ตามอาหารปกติเลย
ราคาย่อมเยามากใช่เหมือนอาหารปกติเลยใช่ไม่แพงเนาะ
ไม่แพง ถูกกว่าด้วยก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าบาท
โอ้ก๋วยเตี๋ยวชามเล็กสุดยอดเลย
หมูสามสามชาม
ใช่ นี่เลย นี่เดี๋ยวเปิดเมนูอาหารให้ทุกคนดูก็มีของหวงของหวานอะไรด้วยนะสตงสเต็กอะไรก็มีนะจ๊ะไก่ย่างส้มตำอะไรก็มียงยำอะไรก็มีอ๋อเลิศจัดว่าดี เด็กๆก็วิ่งเล่นกันก่อนรอ รอพ่อจ๋าไปสั่งก่อนนะคะ
เมื่อกี้มีสนามเด็กเล่นด้วย
โอเค
แม่มีแอลกอฮอล์ไหมคะ
ทุกคนแล้วตอนนี้นะก็กำลังรออาหารอยู่นะก็เลยจะเดิน แบบเขาเรียกอะไร survey รอบๆก่อนอันนี้ก็คือตรงโต๊ะห้าสิบเอ็ดนะของเราเขาก็จะมีเหมือนความแบบ บันไดเชือกตรงนี้นี่นี่คุณตาบ๊ายบายหน่อย ตาอยู่ข้างล่าง นี่เลยทุกคน โหบรรยากาศดีมากทุกคน ไปค่ะเด็กๆเดินไปถึงนู้นแล้วทุกคนนี่เลยก็คือเป็นบันไดเชือกแบบนี้ใช่ปะ โอ้บรรยากาศดีนะคะเนี่ยลงก่อนทุกคนเดี๋ยวดูทางก่อนนะไม่ใช่แบบ รีวิวอยู่แล้วก็ปึ๊บภาพตัดลงไปเลยเดี๋ยวทุกคนจะแบบ หัวเราะแนน ปรับกล้องนิดนึง โอ้โอ้ตรงนี้ก็จะมีความดงตรงนี้นิดนึงนะคะมีความแบบต้นมงต้นไม้นะคะเห็นไหมธรรมชาติใกล้ชิดสุดอ่ะเดินมาตรงนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะมีดอกแพงพวยนะคะหนึ่งกลุ่มตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนเป็น เป็นเวิ้งของความแบบน้ำอ่ะทุกคนเฮ้ย กับการเดี๋ยวลูกไปถึงนู่นแล้วค่ะ นี่ตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะทุกคนเราสามารถที่จะ เดี๋ยวนั่งชิงช้าก่อนเด็กๆมา เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาให้ลูกก่อนตรงนั้นนะมีปลาเยอะแวะนั่งชิงช้าหนึ่งกลุ่มทุกคนนู้น แล้ววันนี้ก็คือแต่งชุดนี้มาเพราะว่าไม่มีม้าลายนี่ไม่มีเสือดาวไม่มีม้าลายเอาเดินไปก่อน อุ้ยทางเดินแบบนี้ไปดูวัวพาไปดูวัวทุกคนเจอวัวละควายปะควายตาบอกว่าควายเจอควายด้วยทุกคนโอ้ยมีแล้วก็มีแบบเหมือนความเครื่องเล่นตรงนี้ด้วยนะคะลงตรงนู้นลงตรงนู้นเดี๋ยวอุบัติเหตุปะลงตรงทางที่เขาให้ลงลูกปะ
สวัสดีจ้ะน้องวัว อาหารสัตว์ยี่สิบบาท
โอเคเดี๋ยวนะเรากินข้าวก่อนเดี๋ยวเรามาให้
หยิบเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ขึ้นไปใหม่สิเอาเอา <laughs> อายาดามาถ่ายพี่ลียาไม่ทันเมื่อกี้มาเลยอ๋อมีที่จับให้เด็กๆด้วย
ขึ้นอีกทีก็ได้
โอเคมาเร็วมันสูงอยู่นะ
สูงจริง
มาเลย
จะได้กลัวเลย
<laughs> มันมีหญ้าให้ด้วยมืดโอเค
เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยมันเป็นทางลาดอ่ะมันมันก็เลยน่ากลัวมัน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 เสียวอ่ะ
มาพี่ยามาเร็ว เสียวเหรอมันมีหญ้าปูให้ด้วยนะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไอ้หนามอยากขึ้นตรงเนี้ย
เออ มาเลยมาเลย
เนี่ยเนี่ยเหรอว้าขึ้นด้วย
ถ่ายรูปคู่ก่อนนะ
อ่ะหันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อยจ้ะ
เดินเดินไปตรงนี้หน่อยเดินไปตรงนี้หน่อยไร
เอาจริงเหรอ
จริงกลัวเหรอ
ไม่กลัวควายอ่ะ
อยู่ใกล้ๆมันไม่ทำอะไรนี่มันเป็นลูกมันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ถ่ายหันหน้ามาก่อนบ๊ายบายก่อนแล้วถ่ายรูปคู่ก่อนนะเดี๋ยวนะตรงนี้ก็จะเป็นความของเวิ้งของน้องควายนะเขาก็จะมีหญ้าให้นะทุกคน
ตรงนี้คือลานจอดรถค่ะ
ใช่มีตรงนี้ลานจอดรถก็กว้างนะมีที่จอดรถกว้างแล้วก็จะมี
นี่รถเรานะคะ
สวน ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ขายทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศตัวใหญ่เราพาไปดูนกกระจอกเทศตรงนู้นกันเด็กๆเราจะเขียนตรงนี้นี่ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศตัวใหญ่
อุ้ยไก่
มีไก่ด้วย มีไก่ด้วยทุกคน
อุ้ยไก่ไม่อยู่นอกรั้ว
ไก่อ๋อ นู้นนู้นตรงนู้นเป็นแพะ
ไม่แพ้ไม่แพ้
น้องนกกระจอกเทศเห็นไหมทุกคนอุ้ยนี่ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเราตูดมันตัวตูดให้เราอ่ะ
ฮัลโหล
มันตัวตูดเฮ้ย นกกระจอกเทศ
เด็กๆมาดูน้องกระจอกเทศกัน
มันมองอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยหนูมองแล้วไม่มองแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามา
กำลังเหม่อ
ทำไมน้องตาสีเขียวอะคะ
ฮะ
พ่อเห็นน้องสีอะไร
น้องมันสีอะไร
ไม่รู้ค่ะ หา
เดี๋ยวเราจะรอน้องนกกระจอกเทศหันหน้ามาก่อน คราวนี้เราก็เลยจะไปดู อุ้ย น้องแพะ
ไก่เรียกเลยนะคะ
น้องแพะอยู่ตรงนี้ทุกคน ฮัลโหล หืม
กินแรงอยู่นะคะ
กินแรงอยู่น้องแพะ ใช้ได้
นี่ไงเราดูสีหน้าตรงนี้มันมันเหมือนมันไม่อยากมาส่งมาที่นี่ ดูหน้าตรงนี้เลยคะเฮ้ยดูตัวนี้ดิ
พาไปดูน้องแพะใกล้ๆ
ตัวนี้ยืนเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นกรงน้องไก่
แม่ดูหน้าตัวนี้สิคะ
กรงน้องไก่ แต่สัตว์เขาดูแบบว่าเขาเรียกอะไรอุดมสมบูรณ์นะ
มันเหมือน
ดูแบบกินอิ่มนะทุกคน คือแบบว่าไม่ผอมโซ
ไก่ไม่ต้องแกล้งเลย
ไก่ก็แบบ
ไก่จ๋า
เยอะ บ้านทรงไทยลานจอดรถ ตรงนี้เป็นบ่อบัว อ๋อ ตรงนี้เป็นนกยูงทุกคน
เฮ้ยนกยูง
นกยูงกำลังลำแพนเลยทุกคน
กำลังแผ่
ดูนี่ นี่นกยูง
แผ่ นกยูงแผ่แม่เบี้ยด้วยเหรอคะ
มีนกยูงเขาเรียกว่าลำแพน
นกยูงจ๋านกยูงจ๋า
นกยูงลำแพนใช่ไหม
นกยูงจ๋า
นี่ อ๋อ นี่เขามีที่ให้อาหารนกยูงจะเป็นแบบเนี้ย ก็กิ้งลงไปใช่ป่ะ เออสัตว์หลายชนิดนะเนี่ย
นกยูงจ๋า นกยูงจ๋า
เยอะมากเลยทุกคนอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวแนนถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ
กำลังหันมานะกำลังจ๋านะ
นกยูงทุกคน
ตัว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 
น้องสวยมากเลยดูสิ ดูสิทุกคน น้องกำลังลำแพน
หนูไม่อยากเชื่อ
น่ารักมาก
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายไม่ทันจริงนะคะเสียงเสียงนี้อยู่
มันร้องไงนะ
เสียงน้องเยี่ยม มันไม่เหมือนโอ้ยโอ้ยเนี่ยมันเหมือนเหมือนเสียงใหญ่เสียงใช่ไหม
เออ ใช่
มันเหมือนเสียงใหญ่ร้องไห้เลย
วิน้องจะหันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยเร็ว
ถ้าแม่หันมาดูถ้าแม่อยู่ตรงนั้นมันเห็นนิดนึง
ค่ะ โอเค
อ๋อจัวอ๋อจัวอ๋อมันหันมาแล้วอะจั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 ว
อ้าว <laughs> ตรงนู้นก็เยอะนะทุกคน มันอยู่ตรงนู้นก็เยอะเลยนะ
อะจัวอะจัวอะจัวไม่หาไม่หาอะจัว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 อ้าว
กำลังหันมาแล้ว อ้าว เฮ้ยมันจะบัดขนอยู่
อะจัวอะจัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนั้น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  อ้าวอายมันหันไปมันมันอาย
อันนี้เป็นไก่กับห่านใช่ไหมคะ น้องห่าน
มีมีที่ล้างมือด้วย
อ่ะ นี่จะมีที่ล้างมือบริการด้วย
ไก่อารมณ์ดี
ไก่อารมณ์ดี อ๋อ ไปดูไก่อารมณ์ดีสิ
แม่กลับบ้านเร็วๆไอ้ไข่มันเต่าซะงั้นไม่จ๋า
จ๋า
แต่อารมณ์ดีกลายเป็นเต่า
ไหนไก่อ๋อมีเต่าด้วยอ่ะพาท่านผู้ชมไปดูเต่าสิคะ
เต่ามันชื่อว่าไก่อารมณ์ดีเหรอ ตรงไหนมันเขียนตรงไหนอะแม่จริงๆมันมันมันมีเต่ามันมีเต่าตัวเล็กด้วยนะคะมันมันอยู่ข้างใน
ว้าวน้องเต่าฮัลโหล
เมื่อกี้หนูมันหนูไปแกล้งเต่า
How are you น้องเต่ากินอะไรอยู่คะ มีตรงนู้นด้วย
มันหันตัวให้เราแล้ว
อืมข้างหลังว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันร้องแล้วนกยูงร้องทุกคน
ได้ยินไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นบึงบัวค่ะทุกคน บัว แวะหาน้องแพะนิดนึง ฮัลโหลน้องแพะ น้องแพะร้องค่ะ น้องแพะร้องใครเขาก็จะมีแบบอาหารให้ให้ถ้าหากว่าใครจะให้ก็ให้ได้ จะเอ๋ จะเอ๋ค่ะน้อง ตัวนี้กำลังปีนเล่นอะไรสักอย่าง น้องนกกระจอกเทศก็ยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมยังไม่หันหน้ามาเลยค่ะทุกคนตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเรากลับไปดื่มน้ำที่ ซุ้มเราก่อนนะคะ เด็กๆเดินไปถึงนู้นแล้วค่ะ แดดกำลังดีทุกคนตอนนี้บ่ายสองเกือบบ่ายสาม อ๋อ ทางเดินทางนี้สิ หาทางเดินก่อนนี่บรรยากาศจะเป็นประมาณเนี้ย สะพานนี้นะ เดินต้องระวังนิดนึงทุกคนมันเป็นความแบบสะพานไม้อะ อ๋อแล้วก็เออมีแว่นกันแดดแต่ว่าไม่ได้ใส่อะจ้ะเดี๋ยวนะ ขึ้นสะพานก่อนนะแป๊บนึงนะ สะพานไม้ของเรา เราจะถึงแล้วค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็ คือตรงนี้ได้ เกาะด้วยนิดนึงนะ ไปดูมา ถึงแล้วจ้ะ
ถูกมากเลยนี่แบบว่า
โอ้โห
ราคาไม่มีชาร์จเลยสุด
ใช่ กะเพรากะเพราเท่าไหร่นะห้าสิบบาทโอ้โหเลิศ
ห้าสิบบาท อืม
อ่ะพ่อขวัญยิ้มหน่อย จ่ายตรงนู้นเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่จ่ายสดเลย
โอเคแล้วก็โอ้แล้วก็ มาไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าก็ชามใหญ่อยู่นะ
ได้
เออแล้วนี่อะไรนะ เป็น น้ำอ๋อ สตรอเบอรี่โซดาใช่ไหม
อืมค่ะ
และอันนี้อะไร
แอปเปิลโซดา
แอปเปิลโซดาอร่อยไหมคะ โอ้โหฟินมากโอ้โหเยี่ยม โชว์หน่อยโชว์โชว์แอปเปิลโซดาหน่อยสิ สุดยอดไปเลย
ร้านนี้ชื่อว่าบิน
ปิ่นฟาร์ม
ปิ่นฟาร์มปิ่นฟ้าฟาร์ม
ปิ่นฟ้าฟาร์มใช่
นี่จะเป็นหน้าคนนี้นะคะ
โอเค
ไม่
โอ้โหเดี๋ยวชิมมาชิมชิมก่อนชิมก่อน
ปลาปะ
รสชาติเป็นไงบอกสิ
อร่อยมากเลยค่ะซ่าแล้วก็
เอ้า โอ้โห
ชื่นใจ
โอ้โห สุดยอดจริงๆอร่อยซ่าชื่นใจอาริยารสชาติเป็นไงคะเมื่อกี้กินแล้ว อร่อยอร่อย
อ่าแล้ว นายไปซื้อไอ้อาหารปลาหรือเปล่า
ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้ไปไปเดินเล่นมา
อ๋อ
ตาตาสั่งอะไรคะ
มันก็เบา
ผัดกะเพราหมูกรอบเหรอ
เบาหมูไม่กรอบหมูเหนียว
อ๋อเหรอคะไหนดูสิ
พอ
โอ้ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พอเยอะเลยกินได้สามวัน
รสชาติเป็นไงตา
อร่อยมากครับ
เออรสชาติมันเป็นหวานเค็มเปรี้ยวหรือว่ากลมกล่อม
มีทุกอย่างครับ
โอเคโอเคอยู่ในรสเดียวแต่ที่สำคัญก็คืออันนี้เป๊ปซี่แก้วโอ่งสามสิบบาทแล้วก็น้ำเก๊กฮวยของแนนเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
สิบห้าบาท
โอ้สิบห้าบาทเหรอเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวแนนไปกินข้าวก่อนนะทุกคน นี่เลย กีวีโซดาค่ะทุกคนแก้วละห้าสิบบาทเท่านั้น ปิ่นฟ้าฟาร์มนี่เลย บรรยากาศแบบนี้เลยจ้า และอันนี้คือสตรอเบอรี่โซดา ข้างบนทำมาเป็นอย่างนี้น่ากินมาก นี่ค่ะ สเต็กน้องยาดามาแล้วค่ะฟินมากนั่งกินแบบบรรยากาศฟินฟิน นู้นให้นั่งตรงนู้น
กูไม่ไผ่ครับ
ทุกคนตอนนี้ลียายาดา
ที่ผ่านแล้วแต่คนระวัง กูไม่มาช่วยนะ
ตอนนี้ลียายาดากำลัง คุณพ่อกำลังพา
เอาเอา อันนี้โมโหอันนี้โมโห แต่ทำนี่โมโหมึง มึงเยอะเยอะกูเหรอ เดี๋ยวเอาแล้ว
ยาดาเนี่ย ดูด้วยตัวเล็กปั่นเลยดูเล็กปั่น
มันปั่นตัวปั่นตัวกลมเลย
มาแล้ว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  ฮัลโหล
มันต้องปั่นพร้อมๆกันไม่งั้นมันจะวน
ฮัลโหล ฮัลโหลตอนนี้มีการเปลี่ยนคนขับ
เอาละ
มีการเปลี่ยนคนขับเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเรือน่าจะไปต่อไม่ได้ โหนี่เลยบรรยากาศดีมากแล้วเขาก็มีเรือให้ปั่นนี่ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาแต่ละอันแต่ละอันก็จะซุ้มเนาะ
เอาเอาเอา
มาแล้ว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 
แล้วไหนจะบอกเขารอบอกเขารอใหม่ครับเอาแล้วจะ จะชนเกาะแล้วครับ ไปแล้วกูเดี๋ยวพังแน่เดี๋ยวถอยหลัง เออไม่งั้นเรือพัง เออถอยหลัง
ปอนบ๊ายบายหน่อย เด็กคอหนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้ว มาแล้ว โอ้เราดีไหม เยี่ยมเลย
ลำนี้เล็กจริงอะ
นะ
บ๊ายบาย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรไอ้ลำนี้มัน มันไม่ ฮะ
เรือใหญ่ไงมันเรือใหญ่ ฮัลโหลบ๊ายบายกันแล้วเด็กๆขอบ๊ายบายก่อนหนึ่งสองสาม ยิ้มก่อนยิ้มก่อน โอ้บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วครับเรือผ่านศาลาไปแล้วครับตอนนี้ครับ เรือ ตามไปได้ก่อน ไปแล้วตอนนี้จะไปไหนกันคะ ไป ฝั่งโทนจะไปฝั่งโทนมั้งน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮัลโหล เป็นไงบ้างคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เหนื่อยไหมคะ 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 ยาดาเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะตอนนี้เพราะหนูเพราะตอนนี้ตามเรียค่ะหนูปั่นอยู่คนเดียวนะ
หรอผัดกันเหรอคะ และตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะเด็ก
ลองหอยทากนะคะตรงนี้
ๆค่ะได้ค่ะระวังค่ะไม่เหยียบโอเคค่ะ
ไม่มันลังกำลังกระเดะไม่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อมีน้องหอยทากโอเค เด็กๆบ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย ดียายาดาเล่นชิงช้าตรงนี้หรือยังคะ
ยาเล่นแล้วค่ะหนูเล่นแล้วยังไม่ได้เล่น จะบอกว่าระวังตก
ใช่เดินตรงนี้ เดินกลับบ้านแบบมีสกิล นะเออชอบ feel นี้มาก โอเคเดี๋ยวต้องมาอีกหาเวลามาอีกแน่นอนนะคะ bye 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 ย เดียยาดายิ้มหน่อย
ย่างเผือกไปแล้วล่ะ ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักน่ารักน่ารัก หนูว่ามันไม่ค่อยได้หนูว่ามันไม่มีใครให้
ก็ตอนแรกมันอยู่ข้างนอกแล้วพี่เขาจะปิดร้านแล้วค่ะเขาเลยเก็บ น้องกินไหม
น้องกินน้องกิน ไม่ไปเสียทำไมอ่ะมาเร็วๆอ่ะ
กรงแรกด้วยดียากรงแรกก็อยากกิน
น้องไม่กินแล้ว
เอาเหรอคะ
ออกยาก จะเราให้มันขึ้นมา อ่ะ มีใครจะขึ้นมาได้ปะเนี่ย
น้องมองไม่เห็นลูกยาดา ระวังกัดนะ
หนูเคยว่ากินหนูเกือบโดนเกือบโดนกัดแล้ว
อืมระวังค่ะ ตัวนี้สงสารเนี่ยมันจะกิน
โอ้ยกิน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 
อ่ะกินกินงั้นเอาเดี๋ยว
หยิบไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ให้
มันกำลังสุดขี้มูกอยู่
อันนี้กำละยี่สิบบาท
มันคนละครึ่งมันคนละครึ่ง
เอายางออก
ใช่ไหม เอออ่ะ
เอายางออก
หนูว่ายางมันเลอะเลอะแค่หนูเต็ม
อ่ะไประวังระวังนะ
ระวังระวัง
ตามมาให้อาหารควายก่อน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไม่ใช่คนละ
ระวังนะลูก
คนละคน
อ่ะคนละตัวปะ หนูเดินเข้าไปหามันสิลูกมันมีเชือกอยู่ ทีละอันทีละอัน
มันสั้นไป
อุ้ยมันน้ำลายยืดทำไมอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เออเออ
ทีละอันดิลูกทีละอัน
แม่จ๋า
นี่เหรอ
มาเอาทีเดียวเลยน่ะ
เอาเหรอ
ให้มันเหนียวมันเหนียว
ใช่มันมันต้องอย่างนั้นมันเหนียว
มันเกือบกินหนูไปแล้วแม่กันว่ามันนะโอ้โห
มันอิ่มแล้วเขาเขาคนเขาให้เยอะ
เหรอ อืม
เวลาปล่อยนะมันดึง
ยาดายิ้มนะหนึ่งเอาเออ
มันกินเร็วเร็ว
อ่ะ ยาดายิ้มนะหนึ่ง
ลองก่อนลองก่อนลองก่อนมัน
ยาดาจ๋าหนึ่งสองสาม
ใช่ที่ไหนล่ะ
เนี่ยได้ได้ให้อาหารควาย
หมู
ควาย
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ควายน้อย
อ่ะลียาแม่ถ่ายรูปให้มา
ควายน้อยที่ทุกคน
พันพันแคะ
ลียา หนึ่งยาดายิ้มด้วยหนึ่งสองสาม ยิ้มหันหน้ามาเร็วหันหน้ามาเร็วมาแล้วมาแล้ว โอเค ยาดามันรอหนูอยู่นะ เนยยาดาหันหน้ามาด้วยยาดาหันหน้ามาหนึ่งสองสาม โอเคโอ้ยอย่าไปดึงสู้มันให้มันไป มันหิวลูก มันหิวหรือมันอิ่มไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่มันจะไปให้ฝั่งนู้นมากกว่า ขอด้วยอันนี้ได้ไหม มันสูงน้ำมันดู มันไม่สบาย แม่เราซื้อผักสวนครัวไหม
เขาปิดแล้วเปล่า
ยังไม่ปิดอยู่ มันมันมันเปิดอยู่อะแม่ แม่แม่ไม่ถึงกระดิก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 อะ ฮัลโหล
บายบายก่อนเร็ว
บายบาย